เขาใหญ่นะครับ นี่นะครับ มีคอนโดขายเพียบนะครับ ใครชอบบรรยากาศธรรมชาติมาซื้อได้นะครับ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับ ปากช่องเขาใหญ่นี่ก็ถือว่าเป็นอะไรอ่ะ เป็นที่ของเศรษฐี และคนพอมีสตางค์ก็มาซื้อ บ้านแล้วก็ซื้อที่ปลูกเป็นที่พักอาศัย นะครับเพราะว่าอากาศดีมากนะครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ เมืองนอก ยังไงที่นี่อย่างนั้นนะครับความเจริญนะครับ ทุกซอยนะครับใน เขาใหญ่เนี่ยเข้าไปแต่ละซอยนี่จะมีบ้านหรูๆทั้งนั้นเลยนะ อีกหน่อยสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงนี่ก็จะ มาลงที่ปากช่องด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่ อยู่เขาใหญ่อยากไปทำงานกรุงเทพก็อาจจะใช้เวลา ไม่ถึง1 ชั่วโมงนะครับ คิดว่าเศรษฐี ทุกคนนะครับในประเทศไทยเนี่ย ต้องมีที่อยู่เขาใหญ่แน่นอน เมื่อกี้ซอยเมื่อกี้ผ่านมาก็เป็นซอยของเบียร์สิงห์นะครับ เจริญมากครับเขาใหญ่มวกเหล็ก เขาแผงม้านี่ ก็เมืองนอกมีอะไรที่นี่มีเหมือนกันหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รูปทรงบ้านแบบทันสมัยนะครับ ก็เรียกว่าเลียนแบบเมืองนอกมาปลูกกันเลยนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบWi-Fi ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับเข้าถึงทุกจุดนะครับ โดยมาก คนที่ทำงานในกรุงเทพนะฮะบั้นปลายชีวิตก็อยากมาอยู่แถวมวกเหล็กปากช่อง หรือแถวแผงม้านะครับหมายถึงว่าไม่อยากทำงานแล้วเพราะว่าอากาศในกรุงเทพก็แย่ มลภาวะก็แย่นะครับ สู้มาพักที่เขาใหญ่มวกเหล็ก ปากช่องเนี่ยครับ นานๆเข้ากรุงเทพทีก็โอเค เพราะที่นี่จะได้บรรยากาศนะครับสำหรับคนสูงอายุนะ คนอายุมากๆเกษียณวัยทำงานแล้วนะครับ ต้องการชีวิตที่ดีอากาศดี นะครับ แต่ต้องเป็นคนที่ปลงต่อแสงสีพอสมควรนะครับ ถ้าใครยังปลงไม่ได้ก็อยู่กรุงเทพแล้วดีแล้วครับ เขาว่าเชียงใหม่นี่มีบ้านหรูๆเยอะนะครับตามแต่ละอำเภอ ปากช่องนี่ไม่แพ้นะ เยอะมากจริงๆ คือ แต่ละซอยเข้าไปนี่ มีเศรษฐีจับจองกันทั้งนั้นละเข้าไปนี่บ้านสวยๆ มาทีไรก็ไม่เบื่อนะครับปากช่องมวกเหล็กเขาแผงม้า ซึ่งเป็น สถานที่ที่อยู่ใกล้บ้านที่สุดแล้วครับ อากาศดีจริงๆนะครับขณะที่หินกองนั้นค่อนข้างร้อนที่นี่เย็นเลยนะครับถือว่าเย็นนะไม่หนาวครับแต่เย็นไม่ร้อนเลยนะ ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้นะณจุดนี้ แต่ก็ต้องบอกว่าที่บริเวณเขาใหญ่เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ถูกเลยนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับไม่เคยสืบมาเท่าไหร่แต่รู้ว่ามันไม่ถูกเลย แม้ที่เข้าไปในซอยระหว่างทางนี้ก็แพง เรียกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยได้เลยนะครับของ ปากช่องเขาใหญ่เนี่ย แต่พูดถึงว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจการท่องเที่ยวที่เขาใหญ่ดีนะฮะ คิดว่า จะเป็นเมืองที่น่าอยู่มากเผอิญว่า บางทีที่พักอาศัยนี่ก็ต้องใช้ช่วงเวลาศุกร์เสาร์อาทิตย์โดยมากก็ คนจากกรุงเทพมาพัก ธรรมดาก็อาจจะเงียบหน่อย แต่ถ้าคน อย่างว่านะฮะอายุเกิน60ขึ้นไปแล้วก็ อยาก สุขภาพดีนะครับ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ แนะนำ แต่ผมคงไม่นะครับ เพราะว่าผมก็อยู่ใน อะไรฮะช่วงที่อากาศดี ด้วยนะครับ ที่หินกองก็ อากาศใช้ได้ครับ แต่ที่นี่จะอากาศดีกว่า เพราะว่า เขามันอยู่ในหุบเขานะ หินกองก็มีเขานะครับแต่มันเขาเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ราคาแพงด้วยนะครับไม่มีตังค์ซื้อ